มีสองนะ เจียงคำ 1 ดอกคำใต้ 1 แม่ใจ 1 จุน 2 เนาะ ปง 1 นะ เนาะ ก็เป๋นมาตรก๋านงดเว้นก๋านเผาทุกชนิดโดยเด็ดขาด หยุดเผา หยุดฝุ่น เพื่อคุณเพื่อเรา เปิ้นก็ไปเคาะตั๋วบ้านแล้วเนาะ เอิ้นประกาศเสียงต๋ามสาย เขากระจายข่าว รถหงรถแห่ ก็น่าจะฮู้กั๋นเนาะ ส่วนจุดฮอตสปอตตี้รายงานตะกี้นะเจ้า รายงานว่าจังหวัดพะเยาเนาะ จังหวัดพะเยาบ่มีจุดฮอตสปอตตั้งแต่คืนละนะ แต่มีเจอตี้เพชรบูรณ์ เก้าจุด ตาก แปดนะเจ้า นครสวรรค์ 4 เจียงใหม่ 2 พิษณุโลก 2 พิจิตร 1 แล้วก็ลำปาง 1 นี่ข้อมูลเมื่อตี 1 10 นาทีกับตี 2 53 นาทีนะเจ้า ตี้อันได้มีก๋านอันเก็บข้อมูลจากศูนย์ปฏิบัติก๋านเฝ้าระวังและควบคุมไฟป่าและหมอกควันเนาะ เป๋นดาวเทียมนะเจ้า ดาวเทียม ตี้เก็บข้อมูล 17 จังหวัดภาคเหนือเนาะ จังหวัดอื่นๆ ตี้เหลือแหม 10 กว่าจังหวัดนี่บ่มีนะเจ้า บ่มีจุดฮอตสปอตเนาะ แต่วันก่อนน่ะ วันก่อนกะตี้ป่าห้วยลาน เขตอาศัยนกยูงฝูงใหญ่เนาะ ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ ในพื้นที่ตำบลห้วยลาน อำเภอดอกคำใต้ ตี้เนี่ยเป๋นแหล่งอาศัยของนกยูง นกยูงไทย นกยูงสีเขียวเนี่ย งามๆ นะเจ้าเนาะ กะมีอันเหตุเกิดขึ้น เจ้าหน้าตี้ก็ปากั๋นขึ้นไปดับเนาะ เปิ้นว่าเจ้าหน้าตี้ในเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ เจ้าหน้าตี้ฝ่ายปกครองของอำเภอดอกคำใต้ อำเภอจุน 2 พื้นที่นี้ผนึกก๋ำลังร่วมกั๋นเข้าไปดับไฟป่าตี้ลุกไหม้บริเวณเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่าเวียงลอ ตี้ตำบลห้วยลาน อำเภอดอกคำใต้อย่างเร่งด่วน หลังจากตี้มีไฟเกิดขึ้นในหลายพื้นที่เสียหายเป๋นวงกว้างนะเจ้า จุดเกิดเหตุเป๋นเขตอาศัยของนกยูงคอเขียวหรือนกยูงไทยตี้ใหญ่ตี้สุดในจังหวัดพะเยา เจ้าหน้าตี้ก็สามารถดับได้ในช่วงระยะนึ่ง ส่วนในเขตป่าลึกนะเจ้า มันเข้าไปยากเนาะ เปิ้นก็ทำได้เพียงว่าทำแนวกั๋นไฟเพื่อบ่หื้อมันลุกลามขยายวงกว้างนั่นเองเจ้า ขนาดนี้มันยังอุตส่าห์ขึ้นไปดับเลยเนาะ เออ มันจะขึ้นไปดับสุมาเต๊อะ ขึ้นไปจุดนะ ใจ๊กำผิดนะเจ้า ขึ้นไปจุดเนาะ มันทำหื้อก๋านดับนี่ค่อนข้างยากเจ้า ดังนั้นกะ เฮาจ้วยกั๋นเป๋นหูเป๋นต๋านะเจ้า คนตี้มันทำผิดเฮาต้องจับมาลงโต้ษเนาะ ทำผิดกฎหมายจะลอยนวลมันบ่ได้นะเนาะ ต้องจับมาลงโต้ษเพื่อตี้จะหื้อมันหลาบจ๋ำนะเจ้า เพราะว่าความเสียหายมันเกิดขึ้นเยอะ มันเป๋นทรัพยากรของชาติเนี่ย มันบ่ใจ้ว่าของใผคนใดคนนึ่งนะ มันต้องจ้วยกั๋นดูแลฮักษา แล้วก็ร่วมกั๋นเป๋นเจ้าของนั่นเองเนาะ แล้วก็นอกจากนั้นนี่ อู้เถิงเรื่องของอันอื่นๆ กั๋นต่อ โรคภัยไข้เจ็บอะเจ้า โรคตี้ต๋อนนี้ก่ำลังอู้เถิงนักก็คือเรื่องของโรคไข้หวัดใหญ่ ตี้นักแสดงชาวไต้หวันตี้ต๋ายเนี่ย ไปต๋ายตี้ต่างประเทศเนี่ย อันนั้นก็เป๋นไข้หวัดใหญ่เหมือนกั๋น แพร่ระบาดนะ บ่าเดี่ยวนี้นะ ก็ก๋านป้องกั๋นก็เหมือนกับโควิดตี้เฮาได้ร่วมกั๋นรณรงค์คราวก่อนนั่นแหละ กิ๋นร้อนช้อนกลาง ล้างมือนะเจ้าเนาะ แล้วก็สุขสะอาดนี่นะเนาะ ก็ต๋อนนี้ผู้ป่วยในประเทศไทยปรากฏว่าตั้งแต่ต้นปี๋เถิงปัจจุบันนะเจ้า มีผู้ติดเชื้อ 99,057 คน ในจ๋ำนวนนี้มีผู้เสียชีวิตด้วยนะ มีผู้เสียชีวิตเก้าคนนะเจ้า ก๋านติดเชื้อ 15 วันตี้ผ่านมา นับถอยหลังไปแล้วท่านผู้ฟังเจ้า 15 วันตี้ผ่านมา ติดเชื้อเป๋น 90,000 ป๋ายอะ 91,000 อะ ก่อนหน้านั้นเมื่อกี้สักปันป๋ายเนี่ย พอ 15 วันน่ะ 90,000 ป๋ายอะ เออ นักแต๊นักว่าเจ้า ดังนั้นเนี่ย ถ้าเฮามีอาก๋านเนาะ มีอาก๋านมันจะหนัก ไข้หวัดใหญ่มันจะหนักกว่าอันไข้หวัดอย่างต่างๆ ได้ทั่วไปเนาะ ก็คือมีไข้สูง เบื่ออาหาร ปวดเมื่อยต๋ามตั๋ว มีน้ำมูกใส ไอแห้งๆ นะ ส่วนก๋านแพร่เชื้อนี่แน่นอนนะ มันจะผ่านก๋านจามก๋านไอเนาะ แล้วก็สัมผัสสิ่งของใจ๊ร่วมกั๋นนะเจ้า เชื้อจะเข้าสู่ร่างก๋ายโดยทางปาก ทางจมูก รวมถึงทางต๋าตวย ก็มันถ้าบ่สบายเนาะ ปิดปากปิดจมูกเนี่ย หมั่นล้างมือนะเจ้า เวลาไปตี้คนนักๆ อะ อย่างตี้เฮาเกยทำอะ สวมใส่หน้ากากเหียหยังเหีย ถ้าเป๋นละอ่อนเนาะ ก็หยุดเฮียนเหีย เป๋นคนใหญ่ก็ทำงานก็พักเหียนะเจ้า หื้อมันหายดีก่อนเนาะ ถ้าเป๋นนักๆ เข้าใจ๋ไปหาหมอ เดี๋ยวมันจะหนัก หนักกว่านี้นะ ถึงขั้นเสียชีวิตเลยนะเนาะ ก็ด้วยความเป๋นห่วงเป๋นใยนะเจ้า กับช่วงเวลาของรายการปะกั๋นตี้บ้านเฮากับสาวจี มีข่าวติดค้างจากตะกี้เจ้า จากรายการข่าวเมืองงาย คือเรื่องของผู้ประกันตน ต๋อนนี้ก็เป๋นประเด็นนะ ประเด็นเรื่องของผู้ประกันตนนะเจ้า คือนอกจากปี๋เนี่ยผู้ประกันตนจะจ่ายสะสมเงินเพิ่มแล้วเนาะ ยังมีข่าวเรื่องบอร์ดประกันสังคมนี่นะ ตี้อันฝ่ายค้านเปิ้นเอามาอู้นะเจ้า มาแถลง มาอู้ในสภานะ มาตั้งกระทู้ถามว่าใจ๊จ่ายเงินไปต่างประเทศเต้าอั้นเต้าอี้ อย่างประมาณนั้นนะเนาะ ก็อยากจะมีก๋านตรวจสอบนี่นะ จริงๆ แล้วหน่วยงานตี้ได้ฮับก๋าน ควรจะดีใจ๋นะตี้มีก๋านตรวจสอบนะ เพราะฝ่ายค้านก็เป๋นหน้าตี้เปิ้นนะเจ้า รัฐบาลก็ต้องทำอะหยังหื้อมันโปร่งใส ประเทศไทยนี่บัดความโปร่งใสมีน้อยนะเนาะ ความโปร่งใสบ่าเดี่ยวนี้บ่ได้ไปเซาะข้อมูลว่าความโปร่งใสของประเทศไทยอยู่ในระดับตี้เต้าใดนะเนาะ ถ้าลำดับต้นๆ เนี่ย เป๋นตี้น่ายินดีนะเนาะ อย่างสิงคโปร์ อย่างหยังเนี่ย โอ้ย เปิ้นโปร่งใสระดับต้นๆ นะ ถ้าความโปร่งใสเฮาระดับท้ายๆ นะ ระดับ 80-90 ปู้นน่ะ คือทุจริตมีนัก ความโปร่งใสมีน้อยเนาะ ถ้าความโปร่งใสเฮาอยู่อันดับต้นๆ ก็เป๋นสิ่งตี้ดีนะเนาะ ก็มีข่าวผู้ประกันตนมาตรา 33 สุมาเต๊อะ 33 นี่มีนายจ้างเนาะ ถ้า 39 กับ 40 เนี่ย ถ้ามาตรา 39 คือเกยทำงาน เกยมีนายจ้างนะเจ้า เกยอยู่ในระบบ แล้วก็ลาออกเลย อาจจะมาออกทำธุรกิจเองอย่างเองเนี่ย เฮาก็เสียดายสิทธิ์ตรงนี้ก็สมัครเป๋นมาตรา 39 ถ้ามาตรา 40 มีผู้ประกอบการอิสระนะเจ้า ผู้ประกันตนสองมาตราเนี่ยจ่ายเงินสมทบผ่านแอปเป๋าตังได้แล้วนะ ตั้งแต่วันนี้เป๋นต้นไปเพื่ออำนวยความสะดวกนะเจ้า เนาะ คือบางเตื้อลืมเนี่ย บางคนลืมเนี่ย ลืม 2-3 เดือนมามันจะมีผลนะ เนาะ สำหรับผู้ประกันตนลืมส่งอะหยังประมาณนั้นนะ ต๋อนนี้เปิ้นเปิดหื้อท่านสามารถจ่ายผ่านแอปเป๋าตังได้ละ เริ่มตั้งแต่ 19 กุมภาพันธ์ ก็คือตะวานะเจ้า เพิ่มความสะดวกกับผู้ประกันตน ลดภาระค่าใช้จ่าย และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ในยุคดิจิตัล ซึ่งเรื่องเนี้ยเปิ้นก็บอกว่าอยากจะหื้ออันหยังก็ หื้อก๋านบริการของหน่วยงานองค์กรเนี่ย ประกันสังคมเนี่ย สอดคล้องสอดฮับกับพฤติกรรมของประชาชนในยุคปัจจุบัน คือเวลามีหยังเฮาบ่จ๋ำเป๋นต้องกดสตางค์มา หรือไปเอาสตางค์เงินสดนี่เอาไปฝากแหมแล้วนะเจ้า มัน หรือว่าบางคนอาจจะบอกว่าบ่ได้ไปทำธุรกรรมทางธนาคารอย่างประมาณนี้ แต่มีแอปนี่เนาะ มีแอป มีอะหยังนี่ ต๋อนนี้เฮามีแอปเป๋าตังอยู่แล้วนะเจ้า ช่วงเวลาตี้ผ่านมาหลายคนคงบ่ลบออกเนาะ ก็สามารถที่จะชำระเงินสมทบผ่านแอปเป๋าตังได้ทุกที่ทุกเวลา ลดข้อจำกัดด้านเวลาและก๋านเดินทางเจ้า ซึ่งผู้ประกันตนสองมาตรา คือมาตรา 39 เนาะ กับ 40 นี่นะ ผู้ประกันตนมาตรา 39 สามารถชำระเงินสมทบงวดปัจจุบัน และสมทบย้อนหลังได้พร้อมเงินเพิ่มต๋ามกฎหมายถ้ามี ส่วนมาตรา 40 เนี่ย สามารถชำระเงินสมทบงวดปัจจุบัน สมทบล่วงหน้าได้สูงสุดถึง 12 เดือนนะ มาตรา 40 นะเจ้า โอ้ สุดยอดเลย เกิดเผลอลืมเนี่ยเนาะ สมทบล่วงหน้าได้ถึง 12 เดือน รวมชำระเงินสมทบบ่เกิน 13 เดือน ซึ่งตี้ผู้ประกันตนบ่ต้องเสียค่าบริการ ตางสำนักงานประกันสังคมจะเป๋นผู้รับผิดชอบ ในอนาคตนี่จะเพิ่มช่องทางก๋านชำระเงินสมทบผ่านแอป SSO Plus ต๋อนนี้อยู่ระหว่างก๋านพัฒนาแอปตั๋วนี้อยู่ และจะใจ๊บริการได้เร็วๆ นี้อี้นะ เนาะ แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ย ช่องทางอื่นๆ ตี้เฮาสามารถตี้จะชำระเงินสมทบเข้ากับระบบประกันสังคม อย่างเช่น โมบายแอปพลิเคชันนะ ของกรุงไทยก้านะ กรุงไทย Next นี่นะ หรือว่าของอันเป๋าตังของกรุงไทยเหมือนกั๋นเนาะ BAAC นะเจ้า ของ ธ.ก.ส. หรือว่าโมบายแบงกิ้งของธนาคารกรุงเทพฯ หรือแม้แต่ ShopeePay นะ เนาะ ก็เป๋นสิ่งตี้เพิ่มความสะดวกสบายกับผู้ประกันตนในยุคปัจจุบัน หื้อสอดคล้องกับวิถีชีวิตของหมู่เฮาในยุคปัจจุบันได้เป๋นอย่างดีเจ้า และมีหยังแหมเอ่ยตี้อยากจะประชาสัมพันธ์บอกกล่าวในช่วงท้ายๆ ของรายก๋านปะกั๋นตี้บ้านเฮากับสาวจี๋ ข่าวปลอมหยุดแชร์ หมอประสิทธิ์ คณบดีศิริราชแจ้งพบข่าวสายพันธุ์แลมด้าระบาดในเขตมีนบุรีนะเจ้า แล้วก็บอกว่าขอให้ประชาชนล็อกดาวน์ตัวเองนี่บ่ใจ้นะ เป๋นข่าวปลอมนะเจ้าเนาะ มีก๋านแชร์ข้อความผ่านโซเชียลมีเดียว่าหมอประสิทธิ์ คณบดีศิริราชแจ้งข่าวพบสายพันธุ์แลมด้าระบาดในเขต มันบ่มีความจริงแต่อย่างใดนะ บ่ดีแชร์เน่อ ฟังหูไว้หูนะเนาะ แล้วก็เรื่องของคอลเซ็นเตอร์ เรื่องของโรแมนซ์สแกมก็ยังเป๋นข่าวอยู่นะ ท่านผู้ฟังเจ้า คนตี้มุ่งเข้ามาผูกสัมพันธ์กับเฮา แล้วเป้าหมายของมันก็คือเงินเจ้า เดี๋ยวเจ้าได้ยินข่าวของรายก๋านคุณสรยุทธ์ก่อ เรื่องเล่าเช้านี้อะ คุณป้า เฮาบ่อยากฮ้องคุณยายละ อายุแค่ 60 น้อยๆ 61 หรืออะหยังเนี่ย ก็ถูกนี่กะโรแมนซ์สแกมหลอกว่าเป๋นอัน อะหยังก็เป๋นชาวต่างชาตินะเจ้า ก็อู้กั๋นผ่านวิดีโอคอล ผ่านหยังประมาณนี้ อู้กั๋นสื่อสารกั๋นตางไลน์ ตางเมสเซนเจอร์ หยังประมาณเนี้ย อู้กั๋นจ๋นปอถูกใจ๋กั๋นนะเจ้า <laughs> ถูกใจ๋กั๋น แล้วก็เหมือนกับว่าชอบกั๋นอะ แล้วก็จะเข้ามาประเทศไทยนะ เป๋นนักธุรกิจจะเข้ามาประเทศไทย แล้วต๋อนนี้จะส่งของมาหื้ออย่างอั้นอย่างอี้ แต่ของมันติดอยู่ตี้ ตม. หรือหยังประมาณเนี้ย ต้องเสียก้าธรรมเนียม ยายก็โอนไป ยายแหมละ 60 ป๋ายน้อยๆ มันจะยายละ คุณป้าคนนี้ก็โอนไป โอนไป แล้วก็บอกว่าเข้ามาเมืองไทยแล้วอี้นะ เอาฮูปของดาราอันเวียดนามมาเป๋นไทม์ไลน์ เป๋นอันนี้ของเขาเนี่ย รอหั้นนะ <laughs> บอกว่าอายุ 58 ไอ้คนนี้นะ มันเป๋นแบบโรแมนซ์สแกมเนี่ย จ๋นกระทั่งบอกว่าเข้ามาเมืองไทยหอบเงินเป๋นล้านมา บอกว่าติดอยู่ตี้ ตม. ขอหื้อจ่ายเงินหื้อกับเจ้าหน้าตี้จะได้ออกมา ปรากฏว่าอันก็จ่ายไปหลายๆ งวดเนาะ หลังจากนั้นก็จ่ายเป๋นรายวันนะเจ้า วันละ 1,000 ยายก็บอก ป้าคนบอกมีสตางค์อะ ลดเหลือวันละ 500 ก็ได้ <laughs> ก็ไปขออันเพจสายไหมต้องรอดจ้วย บ่ใจ้จ้วยอะหยัง บ่ใจ้จ้วยตั๋วเก่านะ บ่ใจ้ฮู้ว่าตั๋วเก่าถูกหลอกอี้นะ ก็บอกว่าไปจ้วยหื้ออ้ายคนนี้กำ มันถูกเจ้าหน้าตี้ยับอยู่อี้นะ ขอหื้อจ้วย เปิ้นก็ว่าลูกก็เตือน ญาติก็เตือน หยังก็เตือน บ่ฟังอี้นะเจ้า เนี่ย มันเป๋นอะหยังตี้คนเฒ่าบ่ยอมฟังลูกฟังหลานเนาะ เวลามีอะหยังเกิดขึ้น ทั้งๆ ตี้ตั๋วคนเนี่ยก็ฮู้นะว่ามีเรื่องของอันหยังก็คอลเซ็นเตอร์พ่องอะหยังพ่องนะเนาะ ต๋อนนี้มีผู้ชมนะเจ้า เฮ็ดหยังสบายดีนะ คุณเนี่ย ธนภูมิก็ ธนภูมิ ยิ้มยงอะหยังพวกนี้ ขอบคุณจะนักจากลาวเจ้าก็ ปี้น้องชาวลาวนะเจ้า ตี้มาอันทักทายเฮา กดติดต๋ามจุ่มเน่อ สบายดีเจ้าก็เจ้า สบายดี เมืองไทยก็สบายดี แต่ฝุ่นเยอะนะ ลาวฝุ่นเยอะก็ ขี้ฝุ่นนักเนาะ เออ นั่นนะกะ บ่ว่าจะเป๋นประเทศไหนก็แล้วแต่ บ่าเดี่ยวเนี่ยในโซนเอเชียของเฮาอะ จะเข้าสู่หน้าฮ้อนละเนาะ ความแห้งแล้งมันเกิดขึ้นนะเจ้า มันก็เลยทำหื้อคนตี้เห็นแก่ตั๋วเนาะ มันเผาพื้นตี้เนี่ย พื้นตี้เกษตร พื้นตี้ป่า ตังลาวนี่เผากั๋นนักก่อนี่ ลาวกับไทยนี่พฤติกรรมมันก็บ่ต่างกั๋น เพราะว่าวิถีของเฮาก็คือก๋านเกษตรเนาะ แต่ว่าเฮาก็ต้องเข้าใจ๋ในยุคปัจจุบันนะเจ้าว่ามันส่งผลทำหื้อคุณภาพชีวิตเฮาแย่นะ ถ้าย้อนไปหลายๆ ปี๋ต๋อนเฮาเป๋นละอ่อนนี่นะ มันยังบ่มีจาอี้เนาะ มันมีต้นไม้นักหรือเปล่า ชุมชนมันขึ้นมานักหรือเปล่า เฮาบ่แน่ใจ๋นะเจ้า ความแตกต่างมันแตกต่างกั๋นเยอะ กับช่วงตี้เฮาหลายสิบปี๋ตี้ผ่านมากับช่วงยุคปัจจุบันเนาะ ก็ฝากปี้น้องชาวลาวนะเจ้า ฝากปี้น้องชาวไทยตวยนะ จ้วยกั๋นดูแลฮักษาสภาพแวดล้อม บ่ดีหื้อเกิดสิ่งตี้เป๋นมลพิษตี้มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เพราะ PM 2.5 มันส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเฮาเนาะ แล้วก็ฝากสุดท้าย ฝากเรื่องเกี่ยวกับอัน แก๊งคอลเซ็นเตอร์ ฝากเรื่องของอันโรแมนซ์สแกมนะเจ้า หลอกหื้อรักนี่นะเนาะ เป้าหมายของมันก็คือเงินตึงนั้นเจ้า ดังนั้นกะฟังหูไว้หูนะ บ่ดีโอนสตางค์หื้อใผง่ายๆ อย่างตี้สาวจี๋บอกว่าตังค์เฮา เฮาหาเงินมาตลอดชีวิตเจ้า แม้แต่ลูก แม้แต่เมีย แม้แต่ผัวนะ ไปหื้อเขาหมดเจ้า ถ้าจะหื้อลูกนี่ต้องหื้อเขาปอตี้จะเฮาอยู่ได้เนาะ โอนตี้โอนตังก็เหมือนกั๋นนะ ถ้าลูกเฮาดี สามีเฮาดี เมียเฮาดี มันก็บ่เป๋นหยังนะเจ้า แต่เฮาไปฮู้จะใดเนาะ จากบทเรียนของหลายๆ คนตี้อันท้ายตี้สุดกะทิ้งไปหาครอบครัวใหม่ จะอี้เป๋นต้นนะ หมดเนื้อหมดตั๋วก็บ่มีตี้อยู่ บ้านก็ยังบ่มีเลยอี้นะเนาะ เอาละ เวลาของเฮาใก้จะหมดละ ปิดท้ายด้วยเพลงเพลงนี้กั๋นละกั๋น และสาวจี๋จะลาทางโซเชียลมีเดีย ทางยูทูบไปก่อนนะเจ้า เพราะบ่สามารถตี้จะเอาเพลงขึ้นตางยูทูบได้เนาะ ลากับงานเพลงตี้มีจื้อว่า มาวัดบุญเกิด มาไหว้สาเนาะ มาไหว้สาพระนะเจ้า 28 พระองค์ตี้ไผ่ พงศธรฮ้องนะ แล้วเจอกั๋นใหม่เจ้า สำหรับโลกโซเชียลมีเดีย จะใดกะ ท่านตี้ยังบ่ได้กดติดต๋ามยูทูบช่อง phukam PHUKAM กดติดต๋ามกำ ท่านตี้ติดต๋ามแล้วบ่ต้องไปกดซ้ำนะเจ้า เดี๋ยวมันจะก๋ายว่าไม่ติดต๋าม <laughs> ขอบคุณแล้วก็สวัสดีเจ้า
อัฏฐวีสติ พุทธาจะชิตังโน พุทโธ ชโยชยะ ชัยชนะตลอดปลอดภัย